วันนี้จะชวนทำเมนูไก่ต้มน้ำปลาเลยค่ะ เราจะทำไก่ต้มน้ำปลาแบบซดน้ำได้ด้วย แล้วก็เอาเนื้อไปกินกับน้ำจิ้มสามรสของเราอะนะ ส่วนของไก่วันนี้ก็เลือกเป็นสะโพกไก่ค่ะ แต่ที่จริงเอาเป็นสะโพกติดน่องก็คือจะน่ากินเหมือนกันนะคะ เวลาต้มออกมาแล้วนะ วิธีการต้มของเราก็จะใช้แบบวิธีง่ายๆเหมือนที่ว่าเลยนะ ใส่หัวเทียม ใส่รากผักชีค่ะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วดำนะ ซึ่งก็ใส่น้ำปลาทีนี้นะ ใส่น้ำตาล นี่ถ้าใครแบบชอบติดหวานก็เติมน้ำตาลไปเลยค่ะ ตามรสชาติที่เราชอบกินเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจอยากกินแบบซดน้ำซุปได้ด้วยนะ เอาน้ำซุปมาราดข้าวกินได้ด้วยอะนะ เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบนั่นแหละ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานค่ะ เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะทีนี้นะ นี่ก็ตุ๋นเนื้อไก่ ด้วยความที่เป็นเนื้อไก่อะ มันใช้เวลาไม่นานค่ะ มันก็จะสุกง่ายมากเลยนะ ระหว่างที่เราตุ๋นไปเนี่ยมันจะมีฟองออกมาค่ะ ก็ค่อยๆช้อนฟองนั้นออก ตักออกไปเรื่อยๆนะ เวลาในการตุ๋นไก่เนี่ยก็ใช้เวลาสักประมาณ 40 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ระหว่างนั้นก็ลองชิมน้ำซุปตัวเองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ ใครที่ต้องการที่จะใช้กินน้ำซุป ซดน้ำซุปด้วยเนี่ยก็ชิมดูสักทีก่อนเลยค่ะ ครบ 40 นาทีแล้วเราก็ได้ไก่ต้มน้ำปลาของเราแล้วค่ะ ทีนี้ไก่ต้มน้ำปลาเราก็จะมากินกับน้ำจิ้มนะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มก็จะง่ายๆเลยค่ะ ใส่หัวเทียม ใส่ดีปลีนะ ทีนี้เราก็ปรุงรสใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำส้มนาวค่ะ ใส่เครื่องครบแล้วเราก็ลองชิมรสของเราค่ะ ถูกปากเราแล้ว พอสักเดี๋ยวพอเราเอาไก่ไปจิ้มนะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ